สวัสดีนะครับ วันนี้มาเผาอีกครั้ง เตาซุปเปอร์ซันนะครับ หลังจากเรียงฟืนเป็นฟืนซึ่งว่าผม ฟืนผ่าซีกนะครับ เป็นฟืนชิ้นโตๆชิ้นใหญ่ลักษณะนี้นะครับ ผมผ่าซีกโดยใช้ขวานจาม หลังจากเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใส่เตาเตรียมเผาได้เลยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลานานสักแค่ไหนถึง ไฟจะติดถึงจะคายแก๊สนะครับ ว่าเมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะครับ ทั้งพื้น ทั้งฟืนใช้สำหรับเผาก็เปียกยังชื้นอยู่ แล้วไม้ฟืนที่อยู่ในเตาก็ ยังชื้น เพราะโดนฝนบ่อยนะครับช่วงนี้ ก็เลยถ้าเรียงฟืนไว้แล้วถ้าเกิดไม่เผาก็ ผมกลัวว่าปลวกเขาจะขนดิน เข้ามาหรืออาจจะเข้าไป หาไม้ข้างในนะครับ ก็เลยว่า รีบเผาเก็บไว้นานก็ กลัวจะมีอุปสรรค ก็กลัวว่าฝนจะตกอาจจะไม่ได้เผาอาจจะใช้เวลาอีกนานกว่าฝนจะหมดนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับฟืนผมใช้ฟืนเป็นฟืนไผ่เก่าซึ่งหลังจากรื้อ ที่ทำโรงปลูกของนะครับ มันหมดอายุแล้วมีแต่ไม้ผุฟืนผุก็เลย ใช้เผา ไม่รู้ว่าจะพอเพียงหรือเปล่าหรอกวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะใช้เวลาสัก กี่ชั่วโมง หรืออาจจะหยุดกลางคันก็ได้เพราะว่าลักษณะดูท้องฟ้าก็ ครึ้มๆนะครับ ครึ้มๆไม่แน่ใจว่าฝนจะตกมาหรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองเสี่ยงดูนะครับ ลองเสี่ยงดูเป็นไงเป็นกัน เผาครั้งนี้ก็เป็นเผาเป็นนับครั้งที่10นะครับ ครั้งที่10ว่าทิ้งช่วงไปนานฝนตกชุก ตอนนี้ก็อุดดินโคลน ตรงที่ดูรั่วของ ควันของแก๊สหมดแล้วแต่ด้านบนนี้ก็ใช้พวกขี้เถ้า พวกถ่านเล็กๆที่เหลือจากการเผาครั้งก่อนก็ เอามาใส่คลุม ฝาเตานะครับ ครับแล้วรอดูต่อไปว่า มันจะติดง่ายหรือติดยากหรือว่ายังไงนะครับ ครับตอนนี้ผมทดลองเอากะลามะพร้าวมาครอบปล่องไฟไว้นะครับ ทดลองดูว่าจะลองให้มัน กักเก็บ ความร้อนให้อยู่ในเตาได้นานที่สุดนะครับ ปิดแบบไม่สนิทมันจะมีช่องว่างให้ แก๊สให้ลูกไฟ พุ่งขึ้นมานะครับ นี่ทดลองดูเฉยๆว่าอยากหาวิธีว่าทำยังไงให้มัน คายแก๊สได้ไวที่สุด แค่ทดลองนะครับ เดี๋ยวไฟใต้เตาก็ การลุกไหม้ดีมาก แดดก็เริ่มออกเปรี้ยงแล้ว ก็ เราดูผลงานนะครับ ว่ามันใช้เวลานานสักเท่าไหร่ การคายแก๊สก็จะเกิดขึ้น ไอ้กะลาที่ครอบนี้พอมันร้อนมากมันก็จะไหม้ผมก็เปลี่ยนกะลาใบใหม่นะครับแล้วไอ้ตัวนี้ก็เอามาเป็น ใส่ใต้เตาเพื่อให้ เพิ่มการลุกไหม้ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ากะลามะพร้าวนี่ปกติก็จะมีแก๊ส อยู่เยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไง เริ่มคายแก๊สแล้วครับ กว่าจะคายใช้เวลาตั้ง3 ชั่วโมงกว่า ยอมรับว่าเผาครั้งนี้ใช้เวลามากเลย ดูสิครับ ไม้ไผ่ที่เตรียมไว้เผาก้นถังนะครับก็หมดไปตั้งเยอะเกือบหมด ไม้ชื้นไม้เปียกนี้เผาลำบากจริงนะครับ ดูสิครับใต้เตาก็มีเปลวแก๊สพุ่ง แต่ข้างบนนี้ ยังไม่มีเปลวเพลิงขึ้นมาข้างบนปล่องไฟนะครับ มีนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยว รอดูตอน เปิดเตาแล้วกันว่าถ่านจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้เหนื่อยล้าเลย ใช้เวลาเยอะใช้เวลานานเกินไปนะครับ เปิดเตาแล้วครับ ครั้งแรกคิดว่า คงจะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าการคายแก๊สที่ ลงไปข้างล่างก็แบบ คายไม่เต็มที่มันคายแบบ ขาดขาดฟุดฟุดฟิตฟิตมันแบบเหมือนไม่สมบูรณ์ แล้วก็ แก๊สที่พุ่งมาบนปากปล่องนี่ก็ ไม่พุ่งปกติมันจะพุ่งมาประมาณสัก สูงก็ประมาณสักเป็นเมตรเลยนะครับ แต่เท่าที่ผมเผา เตานี้รู้สึกว่า มันแก๊สมันจะปล่อยแบบกระเทินกระเทินจน นึกว่ามันจะไม่ไหม้ซะแล้ว ก็หลังจากปิดเตาแล้วก็เป็นชั่วโมงความร้อนก็ยังสะสมอยู่ ผมก็ยังแปลกใจมากว่านึกว่าถ่านมันจะ ติดไฟ ก็เลยหา ผ้า มาอุดปล่องปากปล่องแล้วก็ ก้นถังแล้วก็เอาขี้เถ้าอุด รูปล่องรูแก๊สทุกอย่างเพื่อไม่ให้อากาศเข้าได้ กลัวว่าไฟมันจะติด ถ่านข้างในนะครับแต่สรุปแล้วพอมาเปิดเตาช่วงเช้านี้ โอเคครับถ่านสวยงามสมบูรณ์ดีมากเลย นี่นะครับ ถ่านสวยครับ นี่ขนาด ท่อนนี้ใหญ่ก็ยังเป็นถ่านหมดเลย โอเคสำเร็จแล้วครับ แหมใจไม่ดีเลยปกติเผามันจะไม่เผา นานขนาดนี้ผมใช้เวลาร่วม4ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงถึง4ชั่วโมง นานมาก การคายแก๊สก็คายแบบกระเทินกระเทิน ดูข้างล่าง โอเคข้างล่างก็สวยดี ไม่มีไม้หลงเหลืออยู่เลย ต้องหาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรถึงแก๊สมันไม่พุ่งมาข้างบน หรืออาจจะเป็นเพราะไม้ชื้นมากไปหรือเปล่า นี่ก็ยังสงสัยอยู่นะครับเดี๋ยวจะต้องหาสาเหตุต่อไป